สวัสดีค่ะ วัยรุ่น Roblox พี่แตงกวารายงานตัว ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox ของเราค่ะ วันนี้เนี่ยแก๊งพวกเรามีนัดกันนะคะ โดยเรามากันที่ map Wednesday Story ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาบุกสถาบัน Nevermore โรงเรียนของ Wednesday นะคะ หลังจากที่ขึ้นรถไฟมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็มาอยู่ที่หอนอนของเราพร้อมกับ roommate จะบอกว่า map ที่ต้องมีการขึ้นรถแบบนี้ก็อาจจะมีน้องๆบางคนที่ตกรถนะคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องน้อยใจไป โอกาสครั้งหน้ายังมี เหมือนในซีรีส์เปียบเลยนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะแบ่งกันครึ่งห้อง แล้วก็จะมีกระจกด้านข้างห้องแบบนี้เลย โอเค ไปที่สนามกัน ตัดภาพไปเลยค่ะ มาที่สนามหญ้าเรียบร้อยค่ะ ด้านบนก็จะมี story ซึ่งเราเนี่ยรับบทนักเรียนใหม่ ก็อาจจะเห็นเป็นตัวสีเทาๆก่อนค่ะ เนื่องจากว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนั่นเอง อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าใครมี Robux เนี่ยสามารถซื้อได้นะคะ อยากจะเป็นมนุษย์หมาป่าหรือว่าอยากจะเป็นแวมไพร์ map นี้เนี่ยก็เป็น map ของชาวต่างชาติแท้ๆเลยค่ะ ไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยเหมือน Where Santa Story นะ ดังนั้นเราต้องจับใจความด้วยตัวเอง ว้าว นี่คือน้องวันพุธของเราค่ะ เธอนั่งอยู่กับเจ้าติงนั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยมันก็ feel คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงแนว dark dark หน่อย เอาล่ะ เต้าทั้งหลาย ตอนนี้เราเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับ Wednesday แล้ว ก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะคะ map นี้จะบอกว่ามาตามกระแสเลยล่ะ มาค่ะ ได้เวลาเรียนแล้ว go to class ซึ่งก็มีลูกศรสีแดงบอกทางอยู่ค่ะ ไปเลยเหมาะเจาะเลยค่ะ ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์เนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆน้องวันพุธนะ ช่วงแรกเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเป็น map เหมือน soft ๆนะคะ ซึ่งอันที่จริงไม่ใช่เลย แนะนำว่าต้องดูให้จบค่ะ ตอนนี้เราเป็นนักเรียนดังนั้นต้องรับบทนักเรียนผู้ตั้งใจฟังไปก่อนเนอะ เพราะว่า teacher เนี่ยกำลังอธิบายค่ะ pattern เดียวกับ map ซานต้าเลย เพราะว่าทุกตัวละครรวมถึงเราด้วย ก็จะผลัดกันพูดผลัดกันตอบนะคะ นี่ Wednesday เธอรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยเธอดังมากๆเลย เอาล่ะ ค่อนข้างนานแล้วค่ะ เดี๋ยว story เนี่ยมันน่าจะตัดไปยังจุดต่อไป ต่อไปที่เรียกประชุมนักเรียนเนี่ยก็เพื่อประกาศค่ะ ว่าคืนนี้เราจะไปงานกัน ตัดมาเป็นฉากที่ Wednesday เนี่ยเธอเข้ามาอยู่ในงานนะคะ ซึ่งมีซุ้มกิจกรรมต่างๆมากมายเลย จากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ระทึกอย่างแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ นั่นก็คือสัตว์ประหลาด และด้านนั้นเนี่ยก็เป็นเขตของป่าค่ะ ซึ่งมีป้ายห้ามเข้าอยู่ด้วย ถ้าจำไม่ผิดอะนะ เป็นฉากที่โรวัน คนที่ใส่แว่นค่ะ ซึ่งเป็น roommate ของเซเวียเนี่ย วิ่งมาชน Wednesday แล้วเธอก็เห็นนิมิต เธอก็เลยไล่ตามไป นี่ค่ะ mission ของเรานะคะก็คือ Go Help เราต้องไปช่วย โอ้โห และนี่คือไฮหรือสัตว์ประหลาดนะคะ ตัวสีฟ้ามาเลย จะบอกว่าตอนที่ทำตอนเดียวจบของช่องหลักเนี่ย พี่ยังดู Wednesday ไม่จบค่ะ ก็เลยไม่รู้จุด peak ของไทเลอร์นะ เผื่อมีบางคนยังไม่ได้ดูหรือดูไม่จบ เอาเป็นว่าไม่ spoil แล้วกัน แน่นอนบทก็ต้องเป็นไปตามบทนะ ซึ่งเราไม่สามารถช่วยโรวันไว้ได้ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวสีฟ้าใส่กางเกงสีน้ำตาลตัวเมื่อกี้เนี่ย ก็ทำให้เขากระจุยกระจายไปแล้วค่ะ และเมื่อผ่าน moment ระทึกมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับมาที่เนเวอร์มอร์ค่ะ และเราก็ต้องเข้าหอนอน เนื่องจากว่าเป็นคำสั่งของศาสตราจารย์ค่ะ ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์มาอยู่ที่ห้องพักกับ roommate แล้วค่ะ คนไหนจะมา map นี้เนี่ยต้องจำเอาไว้เลยค่ะ ว่าคืนแรกไม่เป็นไร แต่คืนที่สองมีเรื่อง peak แน่นอน โอเค เช้าแล้วค่ะ ดังนั้นเราต้องไปรวมตัวกันที่สนามหญ้า ใกล้เวลาแล้วค่ะ ดังนั้นขอ spoil เลยนะ map นี้เนี่ยถ้าไม่มี Robux อยู่ลำบากมาก ตัดภาพมาเลย เหมือนเขาจะพูดคุยกันถึงอันตรายบางอย่างนะคะ อันที่จริงเนี่ยคุยนานกว่านี้ค่ะ แต่ขออนุญาตตัดภาพไปเลย เอาล่ะทุกคนคืนนี้ล่ะค่ะ เนื่องจากน้องวันพุธเนี่ยเธอช่างสืบมากๆ ก็เลยเรียกพวกเรากลางดึกค่ะ ให้ตายสิเต้า โรงเรียนแบบนี้มันอันตรายแท้ๆเลย จะปีนออกหน้าต่างก็ไม่ได้ด้วย จะไม่ออกจากห้องก็ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ยายเวนส์เดย์ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เจ้าติงหรือมือเนี่ยจะเป็นคนนำทางไปค่ะ ให้ตามเขาไปยังทางออกนะ แน่นอนนะว่าขิดค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเจ้านี่ขยับได้ อย่างที่บอกนะ คนไม่มี Robux ต้องเริ่มใหม่ค่ะ แต่นี่ขออนุญาตตัดภาพมาในงานเลย จับตาดูช็อตนี้นะคะ แก๊งเราเนี่ยมีสุภาพบุรุษอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาจะเข้าไปปกป้องโรวัน นี่เลยค่ะ คนนี้เลย ให้ตายสิ เขาชิลมากๆ กำลังเต้นอยู่ค่ะ ไปเลย let's go โอ้โห ขนาดน้องเขาเข้าไปปกป้องนะคะ ก็ยังไม่สามารถช่วยโรวันไว้ได้ บทก็ต้องเป็นไปตามบทเนาะ ยังไงเขาก็ต้องขิดค่ะ นี่เลยน้องวันพุธเนี่ยยืนดูเหตุการณ์อยู่นะคะ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยฉากนี้โรวันพยายามที่จะฆ่าน้องวันพุธค่ะ แน่นอนนะ หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดหรือไฮเนี่ยก็เข้ามาจัดการโรวัน และตอนนี้เราต้องเข้าหอนอนแล้วค่ะทุกคน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยพี่ก็เป็นรูมเมทกับน้องเก่งค่ะ เหตุการณ์ก็ยังคงเดิมทุกอย่างคืนแรกไม่เป็นไรค่ะ แต่หลังจากนี้สิคะ พอเราไปชุมนุมที่สนามหญ้าปุ๊บ ตอนกลางคืนเนี่ยก็งานงอกเลย ให้ตายสิคะ โรงเรียนนี้เนี่ยพ่อแม่ส่งมาเรียนหรือว่าส่งมารบ ไม่แตกต่างจากฮอกวอตส์เลยค่ะ เพราะที่นั่นก็อันตรายพอกัน เคยได้ยินแต่อ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่มี Robux ก็แพ้ไปค่ะ เอาล่ะ มันมาถึงแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถออกจากห้องได้นะคะ จนกว่าน้อง Wednesday เนี่ย เขาจะอธิบายจบ ให้ตายสิ มีเพื่อนแบบเธอเนี่ย มันน่ากลัวชะมัดเลย Wednesday อดัม เอาล่ะ mission ขึ้นมาแล้วค่ะ Follow ติง ต้องตามเจ้าติงไปสถานเดียว อันนี้ขออนุญาตตัดภาพเลยค่ะ เพราะว่าขิดแบบโง่ๆเลย เอาล่ะ หลังจากที่แก๊งตี้ของเราปรึกษากันแล้วนะคะ รอบนี้รอบสุดท้าย จะเห็นว่าน้องเต้าเนี่ยเขาตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ ดูสิ ยืนกลางห้องโชว์สเต็ปซะงั้น ซึ่งบอร์ด teacher ก็ยังยืนสอนอยู่ด้วยนะคะ ในรถไฟขบวนนี้ที่เรามานะคะ มีชาวต่างชาติอยู่คนหนึ่งที่พี่เนี่ยชอบการแต่งตัวของเขามากๆ นี่เลยค่ะ คนนี้เลย ชุดเดรสของเขาเนี่ยเป็นรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใช่แล้ว เหตุการณ์ตอนนี้ยัง soft อยู่ค่ะ เนื่องจากเป็นคืนแรก เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ step ต่อไป ต้องไปชุมนุมกันที่สนามหญ้า เพื่อที่จะเตรียมตัวไปงานช่วงกลางคืน ดู roommate เราสิคะ Wednesday ยายตัวประหลาด ตบสั่งสอนดีกว่า ก็เฮฮากันไปนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์เหมือนเดิม ดังนั้นจะขออนุญาตตัดภาพมาคืนที่พีคเลย เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวออกไปแล้ว ก็ตามพล็อตของเรื่องแนวแบบนี้ค่ะ ตัวเอกเนี่ยอยู่ในห้องอย่างเดียวเฉยๆไม่ได้ และความกดดันของคนที่ไม่มี Robux เนี่ยก็คือรู้ทั้งรู้ว่าถ้าขิดนิดเดียวต้องเริ่มใหม่นะคะ ดังนั้นห้ามขิดทีเดียว เอาละนะ แตงกวาพอตเตอร์จะไปแล้ว ดูสิคะ วงสีแดงแบบเนี้ยไม่ชอบเลย มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วย โอเค ถ้าเดินดีๆนะคะ มันก็มีโอกาสจะรอดอยู่นะ แต่ว่ามีเวลาจำกัดด้วย สามารถออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีเส้นทางอื่นอีกไหม เส้นทางที่แบบสามารถเลี่ยงไอ้สีแดงๆนั่นได้มากที่สุดอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวขอสำรวจนิดนึงนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มี ไม่มีชัวร์ๆค่ะ แบบนี้ต้องกลับไปที่เดิมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีน้อง เอฟ ซี ของเราเนี่ยผ่านไปได้แล้วนะคะ โอเค ยินดีด้วยค่ะ ถือว่าเก่งแล้วก็เฮงมากๆเลย งั้นแตงกวาพอตเตอร์จะพยายามบ้างแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิคะ มันรุม นั่น ติงอยู่ตรงนั้น โอเค ถ้าตั้งสติดีๆเนี่ย มันจะมีจังหวะอยู่นะ เอาเป็นว่าจะอยู่ให้นานเท่าที่นานได้แล้วกัน เหมือนจะดีแล้วค่ะ แต่ก็ต้องระวังกล้องวงจรปิด ไม่นะคะ มันค้าง โอเค และคนไม่มี Robux ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจอยากเล่นต่อมากแค่ไหน อย่าลืม support ด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ